ก็ ผมว่าประชาชนทั่วประเทศนะครับ วันนี้เขาใช้คำว่า ได้กลิ่นความเจริญ จากการที่ท่านได้มีการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ แล้วก็ฟังจากที่ท่านพูดกันเนี่ย คือทุกคนก็ ตอบรับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านก็จะบอกว่าขอในเรื่องของการให้โอกาส ผมเชื่อว่าประชาชนได้ให้โอกาสกับพวกท่านตั้งแต่วันที่ไปหย่อนบัตรแล้วครับ ท่านถึงมีคะแนนเสียงรวมกันเท่ากับประชาชนประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของทั้งประเทศ ทีนี้ในส่วนที่พูดกันเมื่อสักครู่เราก็มีความกังวลในเรื่องของรัฐธรรมนูญที่ค่อนข้างที่จะบิดเบี้ยวนะครับ รัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ยของปี 60 โดยทั่วไปทั้งฉบับก็ถือว่าพอใช้ได้ แต่จะมีส่วนที่บรรจุไว้ในบทเฉพาะกาลครับ ที่บอกว่าให้สวสามารถจะมาเลือกนายกได้ในช่วง 5 ปีแรก ทั้งฉบับเนี่ยบอกว่า ไม่ได้เลือกไม่ได้นะครับ ก็เป็นของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากพี่น้องประชาชนโดยตรง แต่ในบทเฉพาะกาลที่บอกให้สวซึ่งแต่งตั้งมาจากคสชเนี่ยสามารถที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีได้ ทำให้ในช่วง 5 ปีแรกเนี่ยกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยถูกบิดเบือนแล้วก็ผิดเพี้ยนไป ซึ่งถามจากพี่น้องประชาชนรวมถึงสื่อมวลชนทุกท่าน นักวิชาการทุกท่านก็บอกเลยว่าเจตนารมณ์ก็คือต้องการที่จะสืบทอดอำนาจ ของเผด็จการหรือของผู้ที่ก่อการรัฐประหาร ทีนี้ณเวลานี้ครับเรากำลังโดนดึงไปเล่นในเกมของผู้ที่ก่อการรัฐประหารก็คือเอาสวมาโหวต เรารวมเสียงกันได้ 300 กว่าเสียง จะจัดตั้งรัฐบาลก็ยังต้องเล่นในเกมเขาอยู่นะครับ วันนี้คือการแถลงลงนามข้อตกลงร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล เป็น MOU นะครับ ผมว่าสิ่งที่อยู่ในใจประชาชนเนี่ยเขาอยากที่จะมี Advanced MOU ในอนาคตอันใกล้ Advanced MOU นี่คือ MOU ที่ ยกระดับของประชาธิปไตยให้เข้มข้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆผมอยากจะถามทั้ง 8 ท่าน แต่ว่า เมื่อกี้ให้ต่อกันหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเสียเวลาหลักๆเนี่ยมีแค่ 2 พรรคก็คือพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยนะครับ สิ่งที่จะถามคือ MOU ที่จะ Advance ขึ้นไปเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ ที่พวกท่านนะฮะจะตอบทั้ง 8 คนก็ได้ หรือจะตอบเฉพาะ 2 พรรคก็ได้ จะลง MOU ร่วมกันครับ ไม่ได้จำกัดเฉพาะการจัดตั้งรัฐบาล แต่ MOU ว่าในเมื่อท่านอยู่ในฝั่งฝ่ายค้านเดิมที่มีจุดยืนประชาธิปไตยที่มั่นคงแล้วเนี่ย ท่านจะเซ็น MOU แล้วบอกว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาล ทั้งสองท่านทั้งสองพรรคจะอยู่ด้วยกัน รวมถึงพรรคอื่นๆด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าท่านจับมือกันแบบนี้เนี่ยการที่จะบิดโดยเอาสวมาเลือก แต่สภาล่างซึ่งจะมีแค่ 500 คน จะต้องผ่านกฎหมายต่างๆเนี่ยท่านจับมือกันได้ประมาณ 300 คนเนี่ย เราจะดึงกลไกที่เผด็จการฝังไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมาเล่นในเกมประชาธิปไตย เพราะเขาจะรู้ว่าจะดึงยังไงก็ไม่สามารถที่จะ ผ่านกฎหมายได้ และไม่สามารถจะบริหารประเทศได้ ผมว่าทุกเรื่องอาจจะจบได้เร็วขึ้นครับ มันจะเป็นการแสดงความชัดเจนนะครับ ก็อยากจะฝากถามทั้งสองท่านก็เป็นพรรคก้าวไกลตอบก่อนแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะครับ
ผมไม่อยากจะใช้คำว่า Advance MOU นะเพราะว่าคำถาม ผู้ถามก็ อธิบายและก็ตอบคำถามอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว คือสิ่งที่เรายึดมั่นคือเราเชื่อมั่นเราเป็นฝ่ายประชาธิปไตย และเราได้รับเสียงสนับสนุนจากพี่น้องที่บ่งชัดนะครับว่าเป็นผู้ต้องการประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นภารกิจที่เรารับมอบจากประชาชนเนี่ยนะครับเราก็จะทำให้เป็นไปตามจุดประสงค์ของพี่น้องที่ต้องการประชาธิปไตย อะไรที่มันบิดเบี้ยวและผิดเพี้ยนอยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เราก็พยายามนะครับที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดจริงอยู่ครับสวชุดนี้บทเฉพาะการที่มีอยู่ก็หมดในปี 67 พฤษภา 67 ก็คืออีก1 ปี ถ้าเราสามารถที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ทัน มันก็อยู่ในบทบัญญัติที่เราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับแต่เชื่อว่าเราคงจะเป็นการเริ่มการเนี่ยเพราะว่าประชามติเราเนี่ยเราบอกว่าพอเราเป็นรัฐบาลเราจะเริ่มทำประชามติ เพื่อจะแก้ไขรัฐธรรมนูญและยกร่าง ทำประชามติเพื่อถามกับพี่น้องประชาชน นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องทำตามระยะเวลาและไทม์ไลน์มัน ก็ในสิ่งที่ท่านคาดหวังนะครับ เราเองก็มีคำตอบ ว่าเราจะยึดมั่นในตรงนี้ และพยายามทำรัฐธรรมนูญให้เป็นรัฐธรรมนูญของพี่น้องประชาชน เป็นรัฐธรรมนูญที่มีความสมดุลนะครับที่คำนึงถึง การมีส่วนร่วมนะครับเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนเราก็มั่นใจตรงนั้นไอ้ความบิดเบี้ยวทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็เหมือนคำถามที่เกิดจากรัฐประหารมันควรจะยุติและจบไปได้นะครับยืนยันตรงนี้ครับ